สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอุ่นภาคภูมิครับพบกันอีกแล้วครับกับบรรยากาศการจับแจกรางวัลครับลุ้นรวยลุ้นทองกันทุกสัปดาห์กับแคมเปญยิ่งใหญ่แห่งปีครับท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่องนั่นเองนะครับซึ่งที่อยู่ตรงหน้าของผมก็คือซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องครับที่คุณผู้ชมส่งมาร่วมโหวตร่วมเชียร์ทีมที่คุณรักกันนะฮะรางวัลของเราเป็นทองคำมูลค่า หกพัน บาท หก รางวัลต่อสัปดาห์รวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสอง สัปดาห์ถ้าทีมที่คุณโหวตมาเป็นผู้ชนะคุณมีสิทธิ์ลุ้นรับสร้อยคอทองคำรวมมูลค่า หกแสน บาทเลยครับรวมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยทั้งแคมเปญเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสาม รางวัลนะครับรวมทองคำทั้งแคมเปญมูลค่า หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทครับผู้ที่มาจับแจกรางวัลในวันนี้ครับเป็นผู้ท้าจากทีมน้องสันน้องป๊อปปี้ครับอาจารย์เอ็มตรินภพบุญเสงครับเย
สวัสดีครับสวัสดี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์เอ็มครับ ก้อยว้าวเยอะแยะมากมายครับ มาแล้วครับโอ้เอาละฮะ โอ้โหหลากหลายรสชาติครับ
ผมแล้วครับ
นี่ก็คือหกผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่สิบสองนะครับยินดีด้วยนะฮะ ส่งมากมีสิทธิ์มากรางวัลใหญ่รอคุณอยู่ครับถ้าไม่ทิ้ง
กับกาแฟเขาช่องครับ
เย้